อ่ะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้เอ่อมีงานเอ่อที่อยุธยาครับงานโขน ก็เลยขับรถเข้าเมืองมาเที่ยวนิดหน่อยวันนี้ มากับโมเมครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าถิ่น ในเมืองอยุธยา
เอ เราเอง
เอสวัสดีครับ นี่ครับ เริ่มวันด้วยการมากินอาหารสปาเกตตี้นะครับ กับโมเม ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> กำลังเดินเข้างาน อันนี้จริงอันนี้ก็คือเป็นแบบครั้งที่สามแล้วที่ เป็นปีที่สามที่ได้มางานนี้ ในฐานะที่เป็นคนอยุธยาแล้วรู้สึกว่างานนี้ก็ดูเชิดหน้าชูตาได้อะไรเงี้ยอลังการจัดอลังการทุกปีครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยลองเอากล้องมาถ่ายดูแบบว่าเป็นบล็อกงานโขนกรุงศรีครับ นี่ครับโมเมผู้เป็นเอ่อเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เห็นขยะไม่ได้ก็เลยต้องแบบเอามาเอามาทิ้ง
กลัวเหยียบเองค่ะ
ใช่เพื่อเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับส่งกับเป็นเจ้าบ้านที่ดีมากๆเออมากินข้าวได้ครับที่ร้าน
อ่า มากมาก
Coffee O City
Coffee O City
<laughs>
เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
เออ กินได้ครับ
เดี๋ยว
อาหารอร่อยมาก
อร่อยมากต้องมานะคะ
เออเออ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็จะมีอ่าพิธีเปิดครับ ก็จะมีขบวนเดินเข้ามาในบริเวณงานครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นอ่าโขนจากอ่ากรมศิลปากรครับอ่าเป็นตอนศึกอสุรกำปั่นนะครับ
มาทำพิธีไง
ใช่ศึกอสุรกำปั่นก็เดี๋ยวคอยดูว่าเป็นไงครับ
พระวักสมันผู้มหันมโหดม ศักดิ์เลิศประเสริฐ
เมื่อกี้ก็เพิ่งดูอ่าโขนจากเยาวชนเสร็จไปนะครับ ตอนถกถนนนะครับ ก็คือน่าจะเป็นตอนที่อ่าหนุมานแล้วก็กองทัพพระรามครับเชิดของถนนไปอ่าเกาะลังกาแล้วแบบได้เจอกับอ่านางสุพรรณมัจฉาแล้วก็จบด้วยการอ่าต่อสู้ระหว่างพระรามกับอ่าทศกัณฐ์ครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นขบวนเปิดครับ ตอนนี้กำลังเดินมารอดูพิธีเปิดครับ
โบด
น้องที่แสดงเมื่อกี้ก็มาเดินด้วยนะครับ น่ารักมาก
เก่งนะไม่เกเรเลย อุ้ย
ครั้งนี้ละ ปัจจามิตรต้องปิดฉากอวสานทั้งกองทัพ แต่ว่ามีข้อเจาะจง บ่งบังคับ กำกับสั่ง อย่างไทยยาย เท้า เยาวยวน เห็นธง ทิวทวนทะลึงทะลึง
ที่ถูกกำปั่น นายพล ลมลงไม่ทนเอ่ยกำลังหานเอ่ย
Till twenty-nine of April twenty twenty-five.
พอโขนจบแล้ว คนก็
สำหรับใครที่รอรับชมโขนนะครับ
ออก กันหมดเลย
ยังเหลืออีก
หวังว่าตอนขากลับรถจะไม่ติดนะครับ
สามวัน นะฮะให้ทุกท่านได้มารับชมกันก็ต้องมารอ
นี้เพิ่งดูโขนตอนหนึ่งจบมาเอาโดยเอ่อกรมศิลปากรครับ เป็นตอนศึกอสุรกำปั่นครับ ก็คือถ้าจะเล่าให้ง่ายๆก็คือเป็นประมาณว่าทศกัณฐ์น่ะสั่งให้อินทรชิตไปชุบศรพรหมาสตร์ใช่ไหมครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็เลยสั่งให้ อ่ายักษ์ที่ชื่อว่ากำปั่นเนี่ย ไปสู้กับ กองทัพพระรามพังพรามก่อน อ่า แต่ตอนสุดท้ายยักษ์กำปั่นก็โดนฆ่าโดยหนุมานนะครับ อ่า ซึ่งก็ประทับใจดีนะครับ เขาบอกว่าเป็นตอนที่ อ่าไม่ค่อยมี อ่าหาดูยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประทับใจอลังการครับ อ่า ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับ ทริปนี้ก็จบแล้ว ไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบายครับ